ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอาร์คิลิสนะครับแล้วก็มาต่อเลยนะครับ เกมฆาตกรเหมือนเดิมนะ ซึ่งผมจะเล่นตัวคอนนี่นะครับ แต่ผมแต่เขาไม่ให้สลับอ่ะ เขาไม่สวปเลย โอ้ตัวผู้ชายมันมันมันซ่อมช้านะครับ โอ้โหต้องนำใจเล่นเหรอเนี่ย โอ้ my god มันมี skill อะไรบ้างวะ อืม เออไม่เป็นไร ซึ่งตัวนี้มันก็ stun ได้นะครับเรารอ cover เพื่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ผู้ชายหน้ามนคนหลายใจยี่
The search continues in Muerto County for a missing University of Texas student.
โอเคนะครับงั้น เราก็
The sheriff's department says Maria Flores, a native of Uvalde, was last seen all dressed in plain white clothes, were sitting in chairs spread throughout the property.
เดี๋ยวผมก็จะตัดไปไปแบบตอนเล่นเกมเลยนะ ครับ แค่ มาแล้ว
Each one was wearing a simple rope belt,
ซ่อน หา กุญแจ
a pair of sunglasses,
สะเดาะกร
and holding a copy of King James Bible.
แล้วก็หนี ไป
No man showed signs of abuse, neglect, or trauma.
โอ้เราอยู่คนเดียวนะครับทุกคน เล่นตัวนี้เนี่ย เราไม่ต้องสนครับเรากดเสียงไปเลย เราต้องไปรวมกับเพื่อนให้ได้นะเอ้ยอ๋อนี่ไงมีคนหนึ่ง ไง
What is going on?
โอเคเราก็ เราก็ประกบเธอไปเลย เฮ้ยเพื่อนไม่เอาอะไรเหรอ โอเคถ้าเขาไม่เอาเราก็ไม่เอานะ เราเป็นสายประกบอยู่แล้ว อ้าวเขาเอาครับเอา โอ้เขาเล่นใน PlayStation นะครับ
I should keep this,
เฮ้ยเอาเลยวะ
just in case.
เพื่อนเดี๋ยว เอาฉันหน่อยไหม ไม่ต้องหลอกแล้วเราออนไลน์ เฮ้ยโอ้ถ้าเสียงดังไปเขาจะเห็นเรา จะบ้ากันละมัง
Oh no, we are
โอ้ my god เพื่อนฉันขอโทษ ก็ฉันเล่นตัวนี้อ่ะเพื่อน
Boo boo boo, he's coming, he's coming.
โอเคแต่เรา cover นายได้นะ เฮ้ยเยอะเลยวะเฮ้ย โอเค
Name. What is this place?
เราตามคนนี้ไปนะ โอเค
This is good. This is good.
อ่า
Got this.
ไม่มียาปะ หายาก่อน เฮ้ยไปเลยเพื่อน เฮ้ยแล้วไม่มีขวดยา ไม่เป็นไรเพื่อนไปแล้วก็ได้ไปเออ เฮ้ยฉันขอก่อน <laughs> อะไรจะเป็นของอีสองแหว <laughs> เฮ้ยฆาตกรมาด้วยกันสองคนแต่เราโซโล่ไง
Where is everybody?
เฮ้ยเพื่อนจะขยับ
Oh,
เงียบเงียบเงียบ
this is awful.
เออไหว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมอย่างน้อยผมมีมีดนะผมช่วยได้อยู่
Just think. Just think. There's got to be a way out. Locked.
พี่ฆาตกรมา หนีเร็วเพื่อน วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
This will help them see me clear.
ฉันจะปกป้องเธอเอง อืม ไอ้เหี้ยเวรกรรม โอ้ยเราจะตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยชิบหาย โอ้ยมีคนมีคนตายไปแล้วตัวหนึ่ง โอเคตอนนี้ไว้นึงไว้เผื่อเขายังไม่รู้ อ๋อออกเกมอย่างไวเอ้ยเราจะเป็นคนที่สองเนี่ยไม่นะ เอ้า ขอบใจเพื่อน ไปแล้ว โหเราเราก็ต้องเก็บชาร์จนะเร็วๆนะเล่นตัวเนี้ย เพื่อน คมอน ไม่เอาไม่ค่อยโฟนดิ โอ้โหผมไม่ชอบเลยเวลาคนหาอะไรสักอย่างอะ
Here. Think. Think.
เฮ้ยได้ยินเสียงเหมือนอ้อๆอะไรสักอย่าง โอเค เฮ้ย ลืมตัวลืมตัว เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว ไปสิครับอยู่ตรงคลิป เฮ้ย
How does that feel? <laughs>
ไป ปล่อยฉัน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน โอ้โห เห็นหรอกเว้ย เฮ้ย โอ้โหทำไม ดู เมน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  โอ้โห เถอะเพื่อนอยู่นี่ เฮ้ย ข้างล่างนั้นอะไรนู่นนี่นู่น เฮ้ยรอดอยู่ โอ้ยทำไม ทำไมปู่มันร้องดังจัง เอ้า เพื่อน ผมว่า skill ของไอเนี้ยเอ่อที่ว่าทำให้ศัตรูล้มอ่ะ มีประโยชน์อยู่นะแต่ว่าเราต้อง ต้องการที่มัน cooldown เร็วกว่านี้ เนี่ยมัน เพื่อนไม่เห็นยิงเลย ไม่เห็นหรอก เจ้าไม่เห็นข้าหรอกถ้าเจ้าไม่ได้มองมานะ
I gotta stay focused.
ไปแล้ว
Gotta get out of here.
วิ่งครับ จุกดิจุกดิจุกดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อย่า โอ๊ยโอ๊ย
Oh, sugar.
อย่า
Just
อ่าแตก <laughs> เออ โอ้ เล่นยากมากเลย ไม่ โอ้คนนี้รอดว่ะ โอ้ขอให้เธอไปดี อืม โอ้ยเกือบไปเต็มเกือบแล้วสองโอเคครับผมนั้นเราไปต่อกันที่เกมที่สองเลย ได้อยู่แล้วเพื่อน ทนายเรียกร้องเราจัดให้ อ่าผมไม่ได้เป็นตัวนี้แล้วว่ะ โอเค เดี๋ยวนะอ่าฮะ โอ้ ท่านี้เต็มก็ ท่านี้เร็วมาเรียบร้อยไปลุย ตอนนี้ผมเล่นเป็นคอนนี่นะครับลูกหมาชื่อถูกเขานะ เดี๋ยวตัวนี้เลเวลสามหมดก่อนผมจะเล่นตัวนี้ รีแลนแทน go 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 ฮึ่มฮึ่มฮึ่ม โอ้ผมก็เลเวลสิบเจ็ดที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามีต้นไม้เรามี skill up ไปสาม skill นะ เฮ้ยเออว่ะ ผมคือผมอะเป็นคนผมชอบเล่นเป็นคนเนาะแล้วก็มีคอนนี่ครับ จูลี่นะครับ สองคนที่ผมเล่นนะ แต่ผมจะ ผมจะเปลี่ยนเป็น เอาจูลี่เนี่ย คือมันสามารถรี stat ได้นะแต่ผมจะรีเอานี้เอาจูลี่ออกแล้วก็เอาแทนเอารีเล่นแทนครับ แบบสายบูโดยตรงเลย
Will unearth new leads. Family and friends are urging anyone with information regarding her disappearance to please come forward. The scheduled draining of the Colton Reservoir was put on hold when city workers discovered the remains of more than a dozen animal corpses.
อืมเป็นไปได้ไงตัวนี้ไม่มีใครเล่น ตัวนี้ผม stealth stealth เยอะกดไปเราไปรวย บางทีเราเป็นคนสะเดาะกุญแจเร็วใช่ไหมครับ เราต้องเย็นๆนะทุกคน
Is going on? Just keep moving, Connie.
บางที
I gotta get out of here.
บางทีการที่เราแบบสะเดาะเร็วๆมันก็ไม่ได้แปลว่า
Thank you.
เราจะชนะเสมอไป โอเค
Uh, wait.
สวย
Maybe through here?
เฮ้ยอยู่หน้าเลยเหรอไม่รอดจังไม่ง่ายจัง โอเค ใจเย็นทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ใจเย็นๆอะไรก็ได้ โอเค
I can use that.
อือฮึ ไปลุยโอเคเสร็จ
Might fit in the door.
โอ้ย ขุดปู ไม่ตื่นเร็วจัง มีใครบ้างวะ มีกับดักอีกแล้ว คือตัวกับดักเนี่ยต้องระวังครับ เดี๋ยวเขาเซตแถบได้นะ มันอันตราย เนี่ยเมื่อกี้เขาอยู่ใกล้เรา การที่เราเปิดประตูเนี่ยเราก็ได้เอเอเขาเรียกอะไรได้พอยต์อะ อุ้ยเฮ้ย ไอ ไอ้นี่ว่ะ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันเซฟแท็บป่ะนะ โอเคเอ้ยอยู่ใกล้ด้วย โอเคเราชาร์จเอาก่อนเลย
This will help.
โอเคสวย
Oh.
แอบพอนะพอ เดี๋ยวมันเห็น เฮ้ยฆาตกรมันเฝ้าเลยว่ะ เฮ้ยใครเปิดวะ เฮ้ย คือมันคือเฝ้าอะ ถ้าเราเปิดนี้ได้เราออกไปข้างล่างได้นะผมเราจะชนะเลยนะครับ ตอนนี้เรามีสองทางนะ
Who the hell are these people?
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังดิ เออทุกคนใจเย็นนะทุกคน ชูๆไว้ตื่นเต้นเห็นไหมเนี่ย เสียงเรื่องยังอยู่ใกล้เลย เฮ้ยปู่ร้องอยู่ก่อน คือฆาตกรมันก็เป็นด้วยนะเพราะแบบ เนี่ยดูดิทุกคน เห็นปะเห็นปะ ไอไอตัวเซตแท็บอะมันไปนู่นเว้ยวิ่งไปวิ่งมาเว้ย ถ้าเราเปิดเราใส่ได้แล้วเราลงลงไปข้างล่าง มันก็จะเป็นหวานเจี๊ยบ มาปะวะ เราจะอติเลยไหม เฮ้ยเฮ้ยเจอคนมันเจอคนมันเจอคน นี่นี่นี่เสียงการต่อสู้ โอเครอไปรอไป อ๋ออยู่ข้างล่างนี่เอง เปิดมายัง เฮ้ยเย้ย มันมา โอ้ยตายสองเลยเหรอ เย็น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  โอเค หรือเราไม่ควรเปิดบดีวะ โอ้เสียง ไอ้กล่องข้อมืออยู่ตรงนั้นด้วย ไปดิยังไง เฮ้ยอ๋อ เอานะทุกคน อย่ามานะเว้ย เออเห็นไหมเห็นไหม เห็นกูปะเนี่ย ไม่เห็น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  อุ้ย มันรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเราเปิดเบเกอร์แล้ว เฮ้ยมันก็ไม่ทันสังเกต ไหนวะ เฮ้ยสวย เออรอไปรอไป เออรอไปรอไป เฮ้ยจะตายนะ รอไปเพื่อน โอ้ยตัวนี้ตัวแม่งตีแรงไหม
I have to find the others.
เอาไม่ได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ได้วะ หรือว่าให้เท่ากันหกเหรอ เหี้ยมีคนเดินมา ไว้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อ๋อ คือปู่มันโดนจิ้มเดี๋ยวสักพักมันก็ร้องเหมือนเดิม โอเคเข้าใจละ คือต่อต่อให้ได้เท่าไหร่วะ
Got it. <laughs>
อ๋อต่อให้ได้หก
Now, I have to go and find help.
เฮ้ยเดี๋ยว มันมาถึงข้างล่างหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไอ้ที่เปิดนี่คือหมายถึงตู้ล่างหรือเปล่าลองไปดิ คือเราต้องหามีดด้วยนะทุกคนยังไงนี่ข้างล่าง
On. Come on. Gotta find something I can use.
โอเค ไหว
This might come in handy.
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวมันแจ้งเตือน
Too loud. Too loud.
ไอ้เหี้ยต้องมีคนเตรียมมาสะเดาะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย เฮ้ยต้องมีกุญแจมาสะเดาะด้วยเหรอ โอ้โหเกมเลย แล้วผมจะใส่ฟิลทำไม โอ้โหแล้วผมจุบไม่ได้ด้วยทุกคน เอ้ยดีแลนสู้เขา เฮือ recovery ดิง recovery recovery อ๋อประตูนี้นี่เอง บ้ามันมันเปิดถูกปะน่ะ อะไรมันไม่ไปไหนนะ เอ้าประตูเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ นี่เล่นข้างหลัง ข้างหลังมือ หรือไม่ใช่ เฮ้ยเอายาวว่ะ ทำทุกอย่างเพื่อได้แต้มเพิ่ม ยังไง อ๋อหรือมันหรือว่ามันรู้ทางอยู่แล้ว อ้าวเอ้ยจุกว่ะจุกว่ะ เอ้า เดี๋ยวนะหรือว่าผมจำผิดเมื่อกี้ที่มันเปิดประตูมันไม่ใช่ทางนั่นหรอ เออ ทุกคนเราแพ้แล้ว โอเคนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ